แต่เนื้อผ้าเนี่ยอย่างเงี้ยปากสามข้างนี่มันร้อยห้าสิบ
เหมือนซื้อแบบนี้สีล้วนเหมือน
สั่งหกสิบตัวไม่คอตรงนี้แต่ว่าถ้าเราจะเอาสัญลักษณ์โรงเรียนไหมเขียวเหลืองขีดเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม อ๋อมีข้อคนละสี
มันแพงอีกประมาณตัวประมาณยี่สิบบาท
อืม บวกยี่สิบบาท
ให้ให้มันถือว่าเป็นเสื้อรุ่นด้วยเสื้อนี่ด้วยเพราะมันตัวแรก
อ่าใช้ได้หลายงาน
อ่าประมาณยี่สิบบาท
ไม่ซีเรียสหรอก อืม
อ่า แต่เขาขอหกสิบตัวหกสิบตัวแล้วขอมัดจำยี่
สิบตัวขึ้นไป
จะทำเป็นแบบเสื้อรุ่นไว้ว่ากันอีกทีตรงตรงนี้คือ
ไอ้มัดจำยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหาหรอก เอาเอาเอา
ลองแบบดีไซน์ก่อน
อืม
อ่า
เออ
ทีแรกก่อนก็ได้
ให้เห็นรูปร่าง
แล้วแล้วแล้วความคิดเรานะเอาอย่างนี้ก่อน เราเห็นที่จ่าเตี้ยออกแบบมาในเว็บ เราว่ามันสวยเป็นรูปอาคารแล้วอ่าเบอร์ไวเว็บ
เขาใหญ่
kps ขับ blogspot อะไรเงี้ย แต่ถ้าว่าเราบอกว่ามันเทอะทะไม่เอาเอาเป็นเบอร์เว็บไอ้ kps ขับ blogspot
เออเห็นด้วยเห็นด้วยเอาเอาเอา
อ่า
ตัวหนังสือ
อ่าทีนี้เรา
World Wide Web ออกไปเป็นตึกยาวเสาใหญ่แล้วก็เป็น
เราเออเป็นตึกทีนี้ตึกเราเรา
World Wide Web
ไม่ต้องเอาตึกรายละเอียดเหมือนจ่าเตี้ยมาเราตัดออกแต่เราถามเขาว่า
นิดนึง
ไอ้เสื้อนี่ถ้าออกแบบยากออกแบบง่ายนี่ราคาต่างกันไหมครับเขาบอกไม่ได้ต่างกัน เพราะว่ามัน
อืม
ใช่ถ้าถ้าเราเอาตึกก็ได้ให้ให้เกียรติจ่าเตี้ยเขาก็ริเริ่มเหมือนกันนะ
ออกแบบเป็นคอมพิวเตอร์อยู่แล้วไง เออ เออให้เกียรติตาเตี้ยตาเตี้ยออกมาสวย เคยคุยกับอาสาแล้วว่าแบบที่ตาเตี้ยออกมาเราชอบ
อืม
สวยเป็นตึก แต่ว่าตึกเราอาจจะตัดออก แต่รูปดวงอาทิตย์ไม่ต้อง เพราะว่าดวงอาทิตย์เราใส่ตรงหน้าอก ดวงอาทิตย์เนี่ยมาใส่ตรงหน้าอก
อ่า
แล้วการศึกษาเพื่อชีวิตก็ได้ การไอ้ตาเตี้ยจะมีเป็นรูปตึกและมีดวงอาทิตย์แล้วว่าดวงอาทิตย์ตัดออกซะดวงอาทิตย์มาใส่ตรงนี้
อืม อ๋อ
แล้วการศึกษาเพื่อชีวิตไม่ซีเรียสใช่ไหม
อ๋อเอาเฉพาะตึก <coughs> อืม
แต่ปัญหาว่าข้างอีกข้างหนึ่งนี่เราจะใส่คำว่าอะไร ถ้าเป็นเสื้อรุ่นเราจะใส่ว่าเพื่อพรทวีหรือเพื่อนพรทวีเนี่ย มันจะเหมาะไหมแต่ว่าถ้ามกก็จะว่าเพื่อเพื่อน
ไม่ไม่ ไม่
เพื่อเพื่อนแค่นั้น
ไม่ต้องไม่ต้องมีชื่อ
อ่า
ไม่ต้องใส่ชื่อไหม
ไม่ต้องมีชื่อ
อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าบอกว่าเพื่อเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะถามไม่ว่ามึงเพื่อใคร
<laughs> โอ้
มึงทำให้ใคร
ไม่ต้องมีชื่อเราในความคิด
เป็นที่รู้กันนะเป็นที่รู้
นี่แหละเออ
เรานะเพราะถ้ามีชื่อไปตรงนี้ปุ๊บเผื่อทางบ้านเขาเกิดไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมเกิดเขาไอ้
เดี๋ยวไปหากินหรือเปล่านะวัน
ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีปัญหาหรอกตรงนี้
อืมใช่
แต่ว่าถ้าเราเคลียร์กับเพื่อนได้ไหมแล้วถามว่าถ้าข้างซ้ายเนี่ยเราข้างซ้ายเราเราจะใช้คำว่าอะไร
จากเพื่อนถึงเพื่อนนะ
เพื่อเพื่อน
บุย เออ
จากเพื่อนถึงเพื่อน
จากเพื่อนถึงเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน
เอออันนี้มันกลางๆก็ได้
อืม
ไม่ จากเพื่อนถึงเพื่อน
อืม
อืม
อะไรเพื่อน รักเพื่อน จะใช้คำว่าอะไรดี
อืม เออเออเออ
ถูกไหม
หาคำดีๆหน่อย
เออแต่ว่าถ้าเพื่อนบอกว่าไม่ต้องแบบไม่อยากทำให้พรทวีก็ได้
ก็ลองลองลองคอมเมนต์กันมา
ไม่ซีเรียสแต่ว่าที่เราอยากว่าใช้พรทวีเพื่อเพื่อนจะได้รู้ว่า อันนี้เสื้อทำให้ นี่นะ ไม่ได้ว่าทำให้ขายแบบว่าทั่วไปแค่นั้นแหละ
อืม
ถูกไหมอาสาอันนี้คือที่เขาที่คุยกับอาสาไว้
อืม
แล้วตอนนี้เราจะไม่ได้ทำวงแคบไงจะทำวงกว้าง ถ้าใส่คำว่าเพื่อพรทวีอะ
อืมดูอ่ะข้อความอ่ะเอาให้แน่
เผื่อ เออ
เผื่อเผื่อสมมุติเกิด
ไม่ไอ
ล็อตอื่นก็
ที่นี่
เผื่อทำคนคนอื่นนะ
ทีนี้เราก็มาเขาก็มาคิดจังซี่โอว่า
ช่วยคนอื่นอีก
ๆอืม
เขาก็พูดปรึกษาอาสาแล้วเขาบอกว่าเขาเดือดลงในไปตลอดว่า ทำสิบตัวยี่สิบตัวบ่เป็นหยังแต่ว่าเห็นเป็นอย่างนี้แต่มีเพื่อนบางคนที่
อืม
ยังไม่รู้จักว่าเพื่อนพรพรทวีมันเป็นใครมันอะไรยังไงมันป่วยอะไรตอนไหนกูไม่ได้รู้เรื่องกับพวกมึงแล้วมึงบอกว่าให้กูซื้อเสื้อเพื่อพรทวีนี่จริงๆนะ
เป็นใคร
เพราะฉะนั้นเสื้อพรทวีก็จะมีคนที่พรทวีเขาก็โทรมาถามเราว่าตกลงจะเอายังไงต่อทำยังไงเขาพร้อมจะช่วยเหลืออยู่นะขอให้บอกเขาว่าจะทำยังไงต่อจะทำหรือไม่ทำอะไรเงี้ย
อืม
เขาเลยว่าถ้าไม่ระบุเสื้อก็เหมือนมันก็ไปนี่เพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนจะเข้าใจเป็นเสื้อรุ่นเพราะว่าไอ้เพื่อนที่โทรมาคอมเมนต์เราจากกรุงเทพเขาบอกว่าถ้าถ้าประหยัดจะทำในนามของเสื้อพรทวีก็ทำไปในนามของพรทวีเป็นกลุ่มเป็นแคบๆไปนะ อย่าให้มาอะไรเหมือนกับว่ามาสับสนกับว่าสั่งเสื้อรุ่นกับเสื้อพรทวีอะไรเงี้ย
อืม
เราว่าถ้างั้นเราก็คอมเมนต์ว่าเราทำเสื้อเพื่อพรทวีเราก็เลยอยากให้ระบุเสื้อนี่คือที่มาที่ไปแต่ไม่ได้บอกว่า
การใช้คำ
ต้องเป็นเสื้อพรทวีอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าว่าทำไมต้องเพื่อนพรทวีเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจว่าโอ้โหมึงมาทำเสื้อรุ่นแล้วเอาตังค์มาให้พรทวีเนี่ย
อืม เรื่องพันทวี
เพื่อนของคนที่บริสุทธิ์กับพรทวีนี่คือเหตุผล
อ๋อ
เออ
ถูกปะนี่คือเหตุผล แค่นั้นแหละ
ก็เลยอยากให้คุยกับพวกกรรมการรุ่น
เออ
อืมต้องไป
ด้วยว่ามัน
จะจะโทรหาก็
คุยอ่ะโทษโทษ
เขาเขาเขา
มีเบอร์ก็ปะ
โทษโทษ
มีความคิดเห็นยังไง
เดี๋ยวนะ
อืมไม่เบอร์
น่ะนะ
ก็คุยก็คุยกับอีก้ออีก้อว่างไม่ว่างก็ย้ายไปคุย
เออ
อืม
ร้านมันเลยที
เออ
อ่า
เดียวจบ
จบ
อ่าอ่าอ่าจะได้เคลียร์ถูกเพื่อนไอ้คือเฮาอยากได้ความคิดเห็นนะนะแต่ว่าเฮา
เลย ใช่ไหม
อืมจะได้คุยให้มันเรียบร้อย
เฮาอยากได้ความเห็นว่าใจเฮาเฮ็ดจังได
อืม
แต่ว่าเป็นว่าเฮาบอกว่าจะเฮ็ดจังซี่เพื่อนโอ้อันนี้มาแย่มากเลย
เสียงเสียงเพื่อนน่ากลัวเหมือนใส่อารมณ์มากเลยนะเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
<laughs> ดุมากเลย
บางคนเขาก็ต้องเขาต้องเข้าใจว่าถ้าคนบอกว่าเฮ้ยจะพวกโตเนี่ยเพื่อนมีความคิดเห็นว่าจังซี่เฮามาคุยกันก่อนก็ดีแต่เพื่อนด่าหนักมากมันด่าเรื่องอะไรวะ
รู้ป่ะ
กลัวว่าโอนเงินมาแล้วไม่ใช่เสื้อใช่ไหมอาจารย์ก็บอกว่าใช่ เออถ้าบอกว่าโอนเงินมาแล้วกลัวไม่ได้เสื้อก็ไม่ต้องโอนเขาบอกว่าเพื่อนที่สะดวกจะโอนเงิน แต่ซอยเหลือเขาเขาถามว่าเขามีตังค์บ่เขามีกับมีตังค์ที่จะไปจำมาจำเสื้อ
เพราะตอนนี้มันมันก็คืออีกกลุ่มหนึ่งเขาบ่ได้เข้าเว็บเขาบ่รู้เรื่องไงแต่ที่นี่ถ้าเกิดทางกรุงเทพเขา
อืม
มีเบอร์ก้อไหมโทรหาก้อว่า
เดี๋ยว
ทาง
ไม่จะเข้าไป
เดี๋ยว
ทางทางทางกรุงเทพเขาคุยกับฝั่งอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่รู้เรื่องแล้วมาคุยกับเฮาคุยกลุ่มเฮาเฮ้ยกาฬสินธุ์เขาคุยกันหรือเปล่านะนะมันก็เลยบ่ไม่เคลียร์
คุยด้วย บอกเราโอ้เขาบอกกันเราว่าเอาเฉพาะเพื่อนที่อยู่เป็นกลุ่มพรทวีหรือว่าถ้ากลุ่มเพื่อนผู้ที่ไปได้อยู่ก่อนพรทวีนี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นหยังต้องมา เป็นว่ารบกวนหมู่เป็นหยัง
ไม่หมายถึงว่า
ไม่หรอก
สินะ
ไม่จบตรงนี้ใช่มันแต่ซอยพอที่จะซอยเหลือกันอยู่เพียงแต่ว่าอยากให้
อืม นี่เบอร์ก็อาจารย์คุยเลย
เอออยากอยากให้